สวัสดีค่ะ พบกับวรัณยา Channel ทำง่ายอร่อยด้วย วันนี้เราจะทำ เมนูเจอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำ ลาบวุ้นเส้นเจนะคะ วัตถุดิบก็จะมีวุ้นเส้น มีเห็ด เห็ดหูหนู เห็ดขาว โปรตีนเกษตรนะคะ ก็มีพริก พริกขี้หนู มีพริกหั่น พริกแดงนะคะ มะนาวสดนะคะ สะระแหน่ ชีฝรั่ง แล้วก็ข้าวคั่ว พริกป่นเราทำเองนะคะ พริกป่นกับข้าวคั่วที่เราโขลกเองจะหอมมากเลยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมี ซอสปรุงรสเจ ซีอิ๊วขาวเจ แล้วก็ซอสแม็กกี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะจะมีซุปเห็ดหอมเจด้วยนะคะ ค่ะ อันดับแรกเราจะเอาวุ้นเส้น เอาเห็ดขาวเห็ด หูหนู แล้วก็โปรตีนเกษตรลงไปลวกก่อนนะคะ วุ้นเส้นก่อนค่ะ อันนี้เป็นวุ้นเส้นอย่างดีเลยนะคะ อันนี้ ยำอร่อย ต้มก็อร่อย ยี่ห้อนี้ เป็นถั่วเขียวค่ะ วุ้นเส้นถั่วเขียว เห็ดหูหนูค่ะ เห็ดขาวค่ะ โปรตีนเกษตร ซุปเห็ดหอมค่ะ ใส่ก้อนหนึ่งค่ะ ซุปเห็ดหอมเจค่ะ ใส่โปรตีนลงไปค่ะ แล้วเราปิดไฟนะคะ ใส่วุ้นเส้นค่ะ ลงไป เห็ดหูหนูที่เราลวกไว้อะค่ะ เห็ดขาว ยำใส่กระทะ เอ้ย ลาบใส่กระทะเลยค่ะ ใหญ่ใหญ่ พริกป่นที่เราคั่วไว้ ค่ะ พริกป่น แล้วเราจะมีพริกหั่นอีกนะคะใส่แค่นี้ก่อน เริ่มหอมแล้ว หอมข้าวคั่ว หอมพริกใส่มะนาวนะคะ มะนาว น้ำมะนาว ปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาว แม็กกี้ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะค่อยมาเติมอีก ข้าวคั่วค่ะ หอม พริกนะคะ จะดูน่ากินยิ่งขึ้น ใส่น้ำตาลค่ะลืมลืมบอกใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาล อ่าได้ที่แล้วค่ะ ก็ใส่ผักเป็นอันว่าเสร็จนะคะ ค่ะเสร็จจัดเสิร์ฟเลยนะคะ ทานกับผักตามชอบนะคะผักสดนะคะอร่อยค่ะ ค่ะ ค่ะลาบวุ้นเส้นเจเสร็จแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวรัณยา Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ